รวยช้าแต่ชัวร์ด้วยการใช้พลังดอกเบี้ยทบต้น ปู่วอเรน บัฟเฟตต์ใช้พลังดอกเบี้ยทบต้นในการลงทุน แล้วมันคืออะไรล่ะ มันคือกระบวนการนำกำไรมาลงทุนใหม่ทำให้มันเกิดการเติบโตแบบเท่าทวีคูณเมื่อเวลาผ่านไป ยกตัวอย่างเช่น นาย A ลงทุนในหุ้น B นาย A ลงทุน 100,000 บาท หุ้น B ให้กำไรตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10% 1 ปีผ่านไป 100,000 คูณ 10% นาย B จะมีเงินลงทุนในพอร์ตใหม่เป็น 110,000 บาท ปีที่ 2 เราจะมีเงินลงทุน 110,000 บาท คูณอีก 10% เท่ากับคูณอีก 10% แค่ดอกเบี้ยก็จะได้เป็น 11,000 บาท แล้วเอาไปรวมกับเงินลงทุนใหม่ เงินลงทุนใหม่ก็จะเท่ากับ 121,000 และปีที่ 3 เงินลงทุนก็จะเท่ากับ 121,000 บาท คูณ 10% เข้าไป เงินรวมลงทุนใหม่จะเท่ากับ 133,100 บาท ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ 20 ปี โดยไม่ถอนกำไรเลย เงินจะเติบโตเป็น 672,750 บาท มากกว่าเงินต้นถึง 6 เท่า นี่แหละครับวิธีการรวยของวอเรน บัฟเฟตต์ โดยปู่วอเรน บัฟเฟตต์ได้บอกไว้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาลคือพลังดอกเบี้ยทบต้น ถ้าอยากรวยช้าแต่ชัวร์เหมือนปู่วอเรน บัฟเฟตต์ตามผมมาได้เลย